เนี่ยสุขแท้อันนี้สุขแท้ไม่ใช่สุขเทียม สุขมันมีสองอย่างมีสุขแท้กับสุขเทียม เนี่ยสุขแท้สุขพุทธะนี่สุขแท้ สุขยั่งยืนเนี่ยเป็นยังไงนะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรม6ประการย่อมเป็นผู้มากด้วยสุขและโสมนัสอยู่ในปัจจุบันเที่ยว นะ สุขนี่ก็คือสิ่งดีๆทุกอย่างสุขใจสุขกายสุขเหตุการณ์ ดีๆนะ และโสมนัสเน้นมาที่ใจเลยสุขใจเลย อยู่ในปัจจุบันทีเดียวนี่ใครทำได้ จะมีความสุขในทุกปัจจุบัน และย่อมเป็นผู้ปรารภเหตุเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย นี่ก็ปรารภเหตุ ปรารภก็คือจิตเนี่ยมันมุ่งไปพุ่งไปปรารถนานั่นแหละปรารภ จิตพุ่งไปมุ่งไปสู่เหตุเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ก็จะไปสู่เหตุแห่งความพ้นทุกข์ อาสวะก็คือกิเลสนี่แหละความอยากนี่แหละขนาดเล็กๆตั้งแต่ขนาดใหญ่ก็กำจัดมาแล้วขนาดกลางก็กำจัดมาแล้วแม้แต่ ความอยากความกลัวกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลแม้เล็กๆก็กำจัดเอาให้หมดเลยไม่ให้เหลือทุกข์แม้น้อยเลยนะ ไม่ให้เหลือเหตุแห่งทุกข์แม้น้อยเลยกำจัดให้หมดเลย เนี่ยจะกำจัดให้หมดเพราะมีปัญญาแล้ว ว่าอยู่ไปมันก็เป็นทุกข์ไอ้เจ้า กิเลสตัณหาความอยาก กลัวจะไม่ได้ตามที่อยากอยู่ไปมันก็เป็นทุกข์ให้หมดอยากเลยหมดทุกข์เลยหมดอยากหมดทุกข์พาสุขยั่งยืนนะ ธรรม6ประการเป็นไฉนคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเป็นผู้ยินดีธรรมหนึ่งยินดีในธรรม เป็นผู้ยินดีในธรรมนะ นี่แหละยินดีในการปฏิบัติ อริยศีลเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายไปเป็นลำดับลำดับนี่แหละ นะ ยินดีในการละบาปบำเพ็ญกุศลทำจิตใจให้ผ่องใส เนี่ยด้วยการปฏิบัติอริยศีลด้วยอริยปัญญาจนเกิดอริยสมาธิไปเป็นลำดับลำดับลำดับจนพ้นทุกข์สิ้นเกลี้ยงในที่สุด นะ นี่เป็นผู้ยินดีในธรรม นะอย่าไปยินดีในอธรรมนะ บาปนะยินดีในอธรรมนะทุกข์ ยินดีใน โอ้กิเลสการสนองความอยาก ไปยินดีในตรงนั้นแล้วก็นรกใครนรกมันแล้ว มันก็จะโหยินดีที่ได้สมใจอยากแต่ไม่ได้สมใจอยากแล้วยินร้ายสะสมเข้าไปเข้าไปสิ พอไม่ได้สมใจอยากมากๆมากๆอ่ะ โอ้โหทุกข์เลยพอได้สมใจอยากไปมากๆมากๆมากๆวันหนึ่งไม่ได้สมใจอยากนรกถามหาเลยทุกข์แรงเลยนะ ตัวใครตัวมันนะ แต่ถ้าเรายินดีที่ไม่ได้สมใจอยากได้โอ้โหสบายพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับเลย นะ ย่อมเป็นผู้ยินดีในธรรมหนึ่งนะอันนี้ ย่อมเป็นผู้ยินดีภาวนาหนึ่งเนี่ยยินดีในภาวนา ภาวนาคือภาวะของวิปัสสนา ภาวะคือสภาพ วิปัสสนานี่วิปัสสะวิปัสสีนี่แปลว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงอันวิเศษวินี่แปลว่าวิเศษปัสสะปัสสีแปลว่า เห็นน่ะรู้เห็น ตามความเป็นจริง นะการรู้เห็นตามความเป็นจริงที่สุดยอดวิเศษ ก็เห็นไตรลักษณ์ของกิเลสนี่แหละแล้วก็เห็นประโยชน์ของพุทธะ เห็นไตรลักษณ์ของกิเลสเห็นโทษเห็นภัยของกิเลสความอยากเห็นประโยชน์ของความไม่อยาก นะเห็นประโยชน์ของความกล้าที่จะไม่อยากยินดีที่จะไม่อยาก โอ้โหมันดียังไงโอ้นะกล้าที่จะไม่ได้สมใจอยากยินดีที่จะไม่ได้สมใจอยาก โอ้โหมัน โอ้เป็นสุขกันยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ นำสุขใจสุขกายเรื่องดีทั้งมวลมาให้ ดันโรคเรื่องร้ายออกไป ต่างกันกับ ความยินดีที่ได้สมใจอยาก โอ้ถ้าได้สมใจอยากสุขใจชอบใจไม่ได้สมใจอยากทุกข์ใจไม่ชอบใจไอ้แบบนี้แบบกิเลสเนี่ยโห นำความกลัวจะไม่ได้ตามที่อยาก นำทุกข์กายเรื่องร้ายทั้งหมดทั้งมวลมาให้ พอเห็นชัดเราก็มีนี่แหละวิปัสสนาปัญญาเห็นแจ่มแจ้งแล้วเราก็เลือกเอาแบบพุทธะ เพราะเป็นประโยชน์สุขที่สุด เอาความยินดีความกล้าความยินดีที่ไม่ได้สมใจอยาก แม้เรื่องไหนเรื่องไหนก็ยินดีได้หมด พ้นทุกข์เลยชั่วไม่ทำทำแต่ดีที่ทำได้เกิดอะไรเกิดดีเกิดร้ายก็ เอาประโยชน์ได้กล้ารับกล้าให้หมดไปยินดีรับยินดีให้หมดไปก็เบิกบานแจ่มใสไร้กังวลนี่เป็นยินดีภาวนาก็เกิดภาวะ ของความพ้นทุกข์ภาวะของพุทธะขึ้น นี่คือภาวะนี่คือภาวนา ภาวะของวิปัสสนาได้ไปเป็นลำดับลำดับลำดับแล้วก็ยินดีที่เราทำได้เป็นลำดับลำดับ ย่อมเป็นผู้ยินดีในการละทีนี้เนี่ยก็ละในสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยละในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นเนี่ย นี่แหละเป็นจุลศีลข้อที่หนึ่งด้วยละทันทะ ละการฆ่าสัตว์ ละเหตุแห่งการเบียดเบียนสัตว์ สิ่งที่เป็นโทษเป็นทันต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นการกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์อย่างนี้เป็นต้นหรือโทษทันอื่นๆแล้วก็ลดละไป นี่เป็นผู้ยินดีในการละพระพุทธเจ้าให้ยินดีในการละ ละอะไรเนี่ยต้องยินดีนะในการละเนี่ยยังต้องยินดีไม่ใช่ไปยินร้ายยินดีในการละละสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นนั่นแหละแล้วก็หันมาทำประโยชน์แทน พระพุทธเจ้าก็ตรัสในอาพาธสูตร ในอาพาธสูตรนะ ในประเด็นปหานสัญญา นะปหานสัญญาสิ่งที่ต้องปหานออก นะอาพาธสูตร สูตรแห่งการหายโรคฉับพลัน ในพระไตรปิฎกเล่มที่24ข้อที่60อาพาธสูตร สูตรแห่งการหายโรคฉับพลันทันที นะมีอยู่10ประเด็นนะเอาลองมาดูก่อน สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีใกล้พระนครสวัสถี ก็สมัยนั้นแลท่านพระคิริมานนท์อาพาธได้รับทุกข์เป็นไข้หนักครั้งนั้นแลท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ <coughs> ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญท่านพระคริมานนท์อาพาธได้รับทุกข์เป็นไข้หนักขอประทานพระวโรกาสขอพระผู้มีพระภาคได้โปรดอนุเคราะห์เสด็จเยี่ยม ท่านพระคริมานนท์ยังที่อยู่เถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระอานนท์ ถ้าเธอพึงเข้าไปหาแล้วกล่าวสัญญา10ประการแก่คริมานันทภิกษุไซข้อที่อาพาธของคริมานันทภิกษุจะพึงสงบระงับโดยพลัน เพราะได้ฟังสัญญา10ประการนั้นเป็นฐานะที่จะมีได้ นะ ถ้าพระอานนท์เรียนสัญญา10ประการนี้ให้เข้าใจ สัญญาความหมายรู้หมายรู้องค์ความรู้10ข้อนี้แล้วไปบอกพระคิริมานนท์พระคิริมานนท์จะเข้าใจได้และจะปฏิบัติได้และจะหายโรคฉับพลันเลยนี่เป็นฐานะที่จะมีได้ คือจะเข้าใจได้ด้วยจะปฏิบัติได้ด้วยแล้วก็ทำให้ ความเจ็บป่วยหายฉับพลันเลยเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ นะและพระคิริมานนท์ก็ทำได้จริงๆก็หายฉับพลันจริงๆสัญญา10ประการเป็นไฉนมี อนิจจสัญญาอนัตตาอสุภะอทินวะปหานะวิราคะนิโรธะสัพพโลเกอนาภิรตะสัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญาอานาปานสติ10ข้อนี้เอามาดูประเด็นอาจารย์จะพาพี่น้องไปดูประเด็นปหานสัญญา ปหานแปลว่าสิ่งที่ต้องเอาออกต้องละต้องเอาออกต้องปหานออกต้องกำจัดออก ให้มีความยินดีในการกำจัด สิ่งเหล่านี้ออกไปนะไปดูนะพระพุทธเจ้าบอกยินดีในการละนี่แหละเราไปดูว่าจะต้องละอะไรบ้าง ยินดีในการละอะไรจึงจะหายโรคฉับพลันทันทีนะจะยินดีในการละอะไรจึงจะหายโรคฉับพลันทันที ดูกระอานนท์ก็ปหานะสัญญาเป็นไฉน อะไรที่ต้องประหารออกหมายรู้ให้ได้ว่าสิ่งนี้ต้องประหารออกต้องกำจัดออกต้องละออกต้องกำจัดออก ดูกระอานนท์ ก็ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งกามวิตกอันเกิดขึ้นแล้ว นะเดี๋ยวอ่านให้จบก่อนเนาะแล้วค่อยมา อธิบายกัน ย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งพยาบาทวิตกอันเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทา ย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งวิหิงสาวิตกอันเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันชั่วช้าอันเกิดขึ้นแล้ว ดูกระอานนท์นี้เรียกว่าปหานะสัญญานะ สิ่งที่ต้องประหารออกเอามาดูว่าอันดับแรก ที่ต้องประหารออกคืออะไร นะเนี่ยท่านบอกข้อแรก นะภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมไม่ยินดีย่อมละนี่ต้องละออกเนี่ย ย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งกามวิตกอันเกิดขึ้นแล้ว นี่ท่านก็ให้ลดละเลิกอย่าไปยินดีในกามวิตก แต่ให้ยินดีในการลดละเลิกกามวิตกนะ ให้ยินดีในการไม่ยินดีในกามวิตกโอ้งงไหม ให้ไม่ยินดีในความไม่ยินดีในกามวิตก ฟังทันไหม ให้มีความยินดีในการไม่ยินดี ในกามวิตก ยินดีที่เราไม่ยินดีในกาม ยินดีที่เราละกามได้ยินดีที่เราไม่ยินดีในกามยินดีที่เราละกามได้ลดละเลิกกามได้ กามวิตกคืออะไรวิตกวิตกะคือความคิด วิตกะนี่คือความคิดคิดที่จะไปเสพกาม เสพกามคือเสพสุขลิกะใน รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆนะสุขที่ได้สมใจอยากนั่นแหละ นะไปเสพสุขที่ได้สมใจอยากใน รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสกามคุณห้า รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆหรือพฤติกรรมต่างๆนะอย่างนี้เป็นต้นนะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใดๆหรือพฤติกรรมใดๆนั่นแหละกามวิตก ไม่ว่าด้านชั่วด้านดีหรือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใดๆก็คิดจะไปเสพสุขที่ได้สมใจอยาก มันก็จะเกิดสภาพกลัวที่จะไม่ได้สมใจอยากได้ก็กลัวจะหมดไปเท่านั้นแหละโอ้โหได้สมใจอยากสุขใจชอบใจไม่ได้สมใจอยากทุกข์ใจไม่ชอบใจกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปนั่นแหละ แล้วก็เกิด โอ้โหร่างกายเจ็บป่วยเกิดเรื่องร้ายต่อตนเองและผู้อื่นตลอดกาลนั่นแหละ แม้ได้สมใจอยากก็สุขแวบเดียวหมดไปไม่เที่ยงไม่มีตัวตนแท้เหลือแต่ทุกข์เท่านั้น อย่างนี้เป็นต้นเราเข้าใจนี่แล้วว่ามันเป็นทุกข์เราก็โอ้ยินดีในการละบรรเทาทำให้หมดสิ้นไปทำให้ถึงความไม่มีซึ่งกามวิตกอันเกิดขึ้นแล้ว นี่ทำไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องไม่ว่าเรื่องชั่วเรื่องดีสุดท้ายก็หมดอยากในทุกเรื่องนะ หมดอยากในทุกเรื่อง อยากในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอยากใน ชั่วในดีแง่นั้นเชิงนี้ เลิกได้หมดเลยพฤติกรรมชั่วดีแง่นั้นเชิงนี้ก็หมดอยากเลยได้หมดเลย นะก็หมดสุขลวง ทุกข์จริงที่ได้สมใจอยากเพราะมีปัญญาเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้ง นะนี่แหละก็ต้อง ลดละกามกามสุขลิกะ สุขลวงสุขหลอกสุขปลอม สุขเทียมไม่ใช่สุขแท้ มันเป็นสุขลวง สุขหลอกสุขปลอมสุขเทียม ที่ได้สมใจอยากแต่มันคือทุกข์จริง พอชัดเจนว่ามันทุกข์จริงเราก็ไม่ต้องไปอยากคิดแบบนี้ไม่เอาอยากคิดแบบนี้อยากเสพสิ่งนั้นสิ่งนี้อยากคิดแบบนี้ไม่เอา ก็กำจัดความคิดนี้เลย กำจัดความคิดของกามวิตกเลย นะนี่แหละมายินดี นะเรายินดีในความไม่ยินดี นะยินดีในความไม่ยินดีในกาม ยินดีในการละกามบรรเทากาม นะทำให้กามเนี่ยหมดสิ้นไปจนไม่เหลือจนไม่มีเลย ไปเป็นลำดับลำดับไม่ว่ากามในชั่วกามในดีกามในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใดๆก็ลดละเลิกไปเป็นลำดับลำดับตัดเรื่องชั่วไปก่อน นะเรื่องชั่วนี่ตัดไปก่อนทีละเรื่องทีละเรื่องสลายกามไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง นะกามราคะเคยได้ยินไหมกามราคะก็คือกามโรคะ กามโรคเคยได้ยินไหม มันเป็นโรค กามราคะนะ กามราคะราคะนี่คือโรคะคือโรคโรคา โรคาคือโรค ราคะนี่คือโรคราคะนี่คือโรคะ ตัวเดียวใช่ไหมราคะ โรคะ โรค ราคะทำให้เป็นโรคกามราคะเนี่ย กามราคะกามโรคกามนี่ทำให้เกิดโรค นะกามนี่ไม่ใช่แต่เรื่องเพศอย่างเดียวเท่านั้น รวมทั้งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอื่นๆพฤติกรรมดีชั่วต่างๆทั้งนั้นแหละสิ่งดีสิ่งร้ายต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ที่เราได้สมใจอยากแล้วสุขใจชอบใจไม่ได้สมใจอยากแล้วทุกข์ใจชอบใจเนี่ยเป็นราคะทั้งหมดนั่นแหละ ไม่ว่าด้านชั่วด้านดี เพราะมันทำให้เป็นโรค มันทำให้เป็นโรคใจมันทำให้เป็นโรคกายและมันทำให้เป็นโรคเรื่องร้ายทั้งหลายทั้งปวง นะมันทำให้กลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้กลัวจะหมดไปกลัวจะไม่ได้สุขตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไป กลัวจะได้ทุกข์ ที่ไม่ได้สมใจอยากมันก็กลัวอยู่อย่างเงี้ย ทรมานใจทรมานกายโอ้โห ทำเรื่องชั่วได้ทุกเรื่องเพื่อให้สนองความต้องการของตัวเองเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามโอ้โห เป็นวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่นดึงเรื่องร้ายมาใส่ตัวเองและผู้อื่นตลอดกาล นี่แหละแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องก็กำจัดให้ได้กำจัดให้เกลี้ยงกำจัดให้ได้ ด้วยใช้ปัญญานี่แหละอริยปัญญา นี่แหละอริยปัญญา นะปัญญาที่รู้จักอริยสัจสี่ เรียนรู้ทุกข์เรียนรู้เหตุแห่งทุกข์ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเกิดจาก ตัณหาความอยากความอยาก นะมันเกิดจากความอยาก ก็เข้าใจให้ได้ว่ามันมีกลไกทำให้เกิดทุกข์ยังไงความอยากเนี่ย มันทำให้เกิดทุกข์ยังไงเข้าใจชัดก็โอ้โหเลิกอยากเลิกทุกข์ หายอยากหายทุกข์ ผาสุขยั่งยืนสิ้นอยากสิ้นทุกข์หมดอยากหมดทุกข์ผาสุขยั่งยืน กล้าที่จะหมดอยากกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากกล้าที่จะหมดอยากยินดีที่จะหมดอยาก ชอบที่จะหมดอยากพอใจที่จะหมดอยาก หมดทุกข์เลยผาสุขยั่งยืนเลยหมดแล้วก็ช่างหัวมันซิอะไรจะเกิดจะดับก็ไม่ทุกข์แล้วสบายมากเลยชีวิตพ้นทุกข์เลย นะพ้นทุกข์เลย นะอย่างนี้เป็นต้นก็พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับลำดับ นะชีวิตก็ไม่ต้องไปเกร็งตัวบีบเอาทุกข์ออกเป็นไงกล้ามเนื้อก็คลายตัวเลือดลมก็ไหลเวียนสะดวกเลยทันทีเลย พลังไม่ต้องเสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่ต้องเสียพลังไปเกร็งตัวบีบเอาทุกข์ออกดันเอาทุกข์ออกพลังก็มาเป็นของเราทั้งหมดเลยสร้างร่างกายให้แข็งแรงสลายโรคขับโรคเลย ระบบประสาทดีเลยนะระบบประสาทข้างในก็ดีก็ระบบประสาทจะตรวจข้างในอะไรเป็นประโยชน์ดูดไปเลี้ยงชีวิตอะไรเป็นโทษสลายออกดันออกดันออกสร้างเม็ดเลือดขาวสร้างอินเตอร์เฟอรอนขึ้นมาสลายโรคดันโรคออก โอ้โหยอดเยี่ยมเลยแม้แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ในข้างนอกอะไรที่เป็นอาหารสมุนไพรสิ่งใดๆที่เป็นประโยชน์เป็นไงโอ้โหสัมผัสแล้วระบบประสาทดีรู้สึกสบายดูดเข้าไปเลี้ยงชีวิต อากาศดีๆพลังงานดีๆอะไรเป็นประโยชน์ดูดไปเลี้ยงชีวิต น่าอาหาร น่าสมุนไพรสิ่งใดๆดีๆโอ้โหรู้สึกสบายดูดไปเลี้ยงชีวิตรับเข้าไปได้อะไรไม่สบายดันออกดันออก ดันออกดันออกไม่เอาไม่เอา รับรู้แล้ว ดูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปเลี้ยงชีวิตชีวิตแข็งแรงอะไรที่มันไม่สบายข้างในสลายออกดันออกขับออก เลยสบายแข็งแรงอายุยืน <laughs> หายโรคได้ทุกโรค นี่แหละโอ้โหสุดยอด ล้างกามราคะเนี่ยโอ้โหล้างโรคะ ล้างโรคได้ดีเยี่ยมที่สุดเลย หายโรควินาทีนั้นเลยอย่างนี้เป็นต้น นะ แล้วก็เอาเวลาไปทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ นี่ก็ดีก็เป็นประโยชน์แล้วใช่ไหมนี่ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนี่ใช่ไหมดับทุกข์ใจตัวเองดูแลสุขภาพให้ดีนี่ดีไหมดีแล้วนี่เท่านี้เหนียวนำให้คนอื่นเป็นตามเท่านี้ก็มหากุศลแล้วใช่ไหมก็เอาเวลาไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างอื่นอีกพาคนดับทุกข์ พาคนดับทุกข์ที่ต้นเหตุอีก พาคนทำสมดุลร้อนเย็นทำสมดุลเหตุการณ์เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามเป็นตามโอ้ เกิดเรื่องดีๆขึ้นเป็นวิบากดีต่อตนเองและผู้อื่นตลอดกาล ดึงเรื่องดีมาใส่ตัวเองและผู้อื่นตลอดกาลดันเรื่องร้ายออกจากตัวเองและผู้อื่นตลอดกาลเลยเห็นไหมได้เข็นกงล้อธรรมจักรทันทีเลย นี่อย่างดีที่สุดเลยนี่ล้างกามในชั่วในดีให้ได้ เมื่อล้างได้แล้วก็จะเนี่ยนะโอ้โหชีวิตก็พ้นทุกข์ไปก็ไปตรวจอีกมันยังมีเศษของความไม่ได้ดังใจหมายอยู่ไหม ย่อมไม่ดินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งพยาบาทวิตกอันเกิดขึ้นแล้วนะ มันยังมีความอาฆาตพยาบาทชิงชังรังเกียจเมื่อไม่ได้สมใจอยากแง่ไหนเชิงไหนอยู่ไหม นี่แหละก็มาตรวจเช็คอีก นะ ไอ้กามเนี่ยมันยินดีที่ได้สมใจอยากพยาบาทมันก็ยินร้ายที่ไม่ได้สมใจอยากไม่ชอบใจไม่พอใจไม่สบายใจกลัวกังวลหวั่นไหวที่ไม่ได้สมใจอยากอยู่ไหม นะเรื่องไหนที่เรา กลัวอยู่กระทบผัสสะมาโอ้โหมันไม่ชอบใจไม่พอใจ นะอย่างนี้เป็นต้นมันยังมีอยู่ไหมไม่ชอบใจไม่พอใจเหลี่ยมไหนมุมไหนกลัวกังวลหวั่นไหว ไม่ชอบใจไม่พอใจเหลี่ยมไหนมุมไหนที่มันยังไม่เข้ามาก็กลัวมันจะเข้ามาเข้ามากลัวจะไม่หมดไปมีไหม ถ้ามีอยู่ก็ล้างออกไป ลดละเลิกไปให้มีความยินดีในการละ มีความยินดีในความไม่ยินดีในพยาบาท <laughs> มีความยินดีในความไม่ยินดีในพยาบาทเรายินดีที่จะไม่ยินดีในพยาบาทที่จะละพยาบาทที่จะบรรเทาพยาบาทที่จะทำให้ หมดสิ้นไปในพยาบาทที่จะทำให้มันไม่มีในพยาบาท นะในความอาฆาตพยาบาทโกรธเกลียดชิงชัง นะไม่ชอบใจไม่พอใจ นะหดหู่ห่อเหี่ยวใจ นะอึดอัดฟุ้งซ่านหดหู่ซึมเศร้ากลัวกังวลระแวงหวั่นไหวก็ต้องเอาออกให้หมด อันเนี้ย ตรวจดิยังมีชังอะไรอยู่หรือเปล่าเหมือนที่พระเจ้าไปสอนภิกษุใน คิลานสูตรที่หนึ่งนะ เจ็บป่วยมาเป็นไงเธอยังรังเกียจ ยังเดือดร้อนอะไรอยู่ไหมนี่แหละตรวจพยาบาท เธอยังรังเกียจ ยังเดือดร้อนอะไรอยู่ไหมชิงชังรังเกียจ ไม่ชอบใจไม่พอใจกลัวอะไรอยู่ไหมเดือดร้อนอะไรอยู่ไหมใจเธอเนี่ย ยังชังอะไรอยู่ไหมเดือดร้อนอะไรอยู่ไหม น่าภิกษุก็ตอบว่ายังเดือดร้อนอยู่เลยพะยะค่ะโอ้ยความเจ็บป่วยนี่แหละพะยะค่ะ ชังเหลือเกินพะยะค่ะ เอา ชังไอ้ตัวนี้พระเจ้าก็รู้แล้วโอ้ชังแล้วมันสุขหรือทุกข์อ่ะ ทุกข์ไปเพิ่มทุกข์ทำไมล่ะไปชังมันทำไมล่ะ นะเธอติเตียนตัวเองด้วยศีลได้ไหมนะ ถ้าไม่ได้เธอไม่ได้ติเตียนตัวเองด้วยศีลเธอจะไปรังเกียจอะไรอีกจะไปเดือดร้อนอะไรอีกเพราะมันไม่มีอะไรที่ทำให้เธอเดือดร้อนได้หรอกนอกจากผิดศีลเท่านั้น ก็ผิดศีลข้อนึงเนี่ยก็ไปชิงชังรังเกียจโรคนี่แหละ มันก็ทุกข์ใจสิเนาะไป รังเกียจโรคไปกลัวโรคเนาะ ไปเดือดร้อนรู้สึกว่าโรคทำให้เราเดือดร้อนมากมาก เราก็กลัวเราก็ชัง ได้ง่ายก็ทุกข์เท่านั้นเองใช่ไหม กลัวก็ทุกข์เพิ่มทุกข์เข้าไปอีกทุกข์จากโรคก็ทุกข์แย่อยู่แล้วยังไปบวกความกลัวเข้าไปอีกทุกข์สองดอกเข้าไปอีกแล้วมันจะดีขึ้นหรือแย่ลงกันนะก็แย่ไปอีกสิแล้วไปกลัวทำไมล่ะ จะไปชิงชังทำไมก็ชอบซะเลยเนาะ ชอบซะเลยก็หายทุกข์แล้วเนาะชอบเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งก็ชอบรับชอบให้หมดไป <laughs> ก็ในเมื่อมันต้องรับก็ชอบซะเลยยินดีซะเลยใช่ไหม ก็ ล้างความชังซะเลยพระพุทธเจ้าตรัสในศีลห้า ศีลห้าเนี่ยท่านให้ ล้างอรติด้วยปราโมทย์ ล้างความอรตินี่ความไม่ยินดีความ อาฆาตพยาบาทเนี่ยความไม่ชอบใจไม่พอใจนี่ต้องล้างด้วยปราโมทย์นะ เนี่ยมาดูศีลห้านะนี่การปฏิบัติศีลห้านี่ลึกซึ้งนะ